สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะฮะที่กำลังรับชมนะฮะในหัวข้อวันนี้ครับ ทักษะการใช้ซอฟต์แวร์ ซึ่งวันนี้เราก็ก้าวเข้ามาสู่ในหัวข้อเนื้อหาสำคัญอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเราจะก้าวเข้าสู่การปฏิบัติในรูปแบบของการลงมือติดตั้งหรือทำการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกกันว่า System Software นะครับหรือว่าตัวระบบปฏิบัติการนะครับ ซึ่งตัว System Software นั้นคุณสมบัติที่สำคัญเลยก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการจัดสรรทรัพยากร หรือจัดสรร คุณสมบัติต่างๆ เพื่อจะเข้าไปทำการ สร้างประสิทธิภาพให้กับผู้ใช้งานนะครับ หรือทำการรองรับการติดตั้งพวกแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่งพวกซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวกซอฟต์แวร์เฉพาะด้าน ที่เราจะได้เรียนรู้กันอีกหลายๆตัว เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีซอฟต์แวร์ที่ดี หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ดีนะครับ เราต้องเริ่มจากการ ปรับปรุงตรวจสอบนะครับ หรือแม้กระทั่งทำการอัปเดตตัว Operation System หรือตัวระบบปฏิบัติการนะครับ ในที่นี้ผมขอนำเสนอในส่วนของตัว Microsoft Windows นะครับ 10 นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับเช็คอันดับแรกเลยหลังจากที่ทุกคนนะครับผู้ที่สนใจแล้วก็นักศึกษานั้นทำการ install ตัว Windows เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันจะเข้าสู่หน้าจอที่เป็น ตัว Desktop นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือตัว Desktop ที่ ทุกคนนั้นนะครับจะ เริ่มต้นเข้าใช้งาน หากคนที่ติดตั้งใหม่ๆ จะไม่มีไอคอนเยอะเท่ากับผมนะครับ จะเป็นไอคอนที่ นะครับมีเพียงนิดเดียวนะครับ สำหรับคนที่นะครับยังไม่มีไอคอนตรงนี้สามารถทำการเริ่มต้นนะครับเซตนะครับหรือทำการ create ไอคอนได้โดยวิธีการอันดับแรกครับ นะครับคลิกขวาที่ Desktop ครับในส่วนที่นักศึกษาและผู้ที่สนใจกำลังชมอยู่ตรงนี้นะฮะคือ Desktop นะครับเราคลิกขวาครับไปกดตัวเมนูด้านล่างสุดครับ จากนั้นนะฮะจะขึ้นเป็นลักษณะ Pop up ตรงนี้เรียกว่านะครับ Dialog Box นะครับ Dialog ตรงนี้จะประกอบไปด้วยเมนูทางฝั่งซ้ายมือ สังเกตเลยว่า Windows หลังจากรุ่นที่เป็น Windows 8 เป็นต้นมานะฮะลักษณะของการแสดงผลจะเป็น Dialog Box ที่มีเมนูทางฝั่งซ้าย นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัว Windows ในยุคเก่านะฮะหน้าตาจะมีลักษณะนะครับเป็นแอปพลิเคชันอยู่ตรงกลางเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูลักษณะแบบนี้นี่ครับ นี่คือลักษณะของ Control Panel หรือตัว Control ในพวก Windows 7 นะครับ Windows 8 ลักษณะนี้ยังคงอยู่ ถ้าย้อนกลับไปเก่ายิ่งกว่านี้นะฮะก็จะเป็นพวก Windows Me นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ใน Windows 10 ยังคงสภาพการเข้าไปใช้งานพวกนะครับตัว Setting หรือตัว Library ต่างๆ ที่ใช้ในการปรับแต่ง Control หรือสนับสนุนติดตั้งซอฟต์แวร์เฉพาะด้าน นะฮะเดี๋ยวบางคนอาจจะเห็นเมนูอย่างนี้แล้วเยอะแยะเยอะแยะหมดเลย เดี๋ยวผมจะเน้นๆให้จุดสำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องทำการตรวจสอบสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออุปกรณ์ต่างๆ นั้นติดตั้งครบหรือยังประสิทธิภาพของเครื่อง สูงหรือใช้เต็มที่หรือยัง เพราะบางคนครับซื้อคอมพิวเตอร์มาดีมากนะฮะแทบจะเปรียบเสมือนได้กับเฟอร์รารี่แต่ทำการติดตั้ง อุปกรณ์ไม่ครบนะครับหรือทำการ install Windows ผิดวิธี นะครับซึ่งผมจะแนะนำเลยว่าเวลาที่คุณไปทำการซื้อคอมจากร้านมานะฮะแล้วทางร้านติดตั้ง ตัว Windows ให้ในลักษณะที่เรียกกันว่า Ghost นี่ก็ถือว่าเป็นการ ติดตั้ง Windows ที่ ผมใช้คำว่ามักง่าย แล้วก็แบบมันจะทำให้เราได้เครื่องที่ไม่ดีนะฮะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการ format กระบวนการนะฮะให้ชัดเจน แต่นะครับเราก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะพาปรับแต่ง นะครับอันดับแรกเลยนะฮะ เราทำการสร้างไอคอนตัวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าก่อน วิธีการสร้างนะฮะ ก็คลิกขวาที่ Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิด Dialog Box ขึ้นมา จากนั้นไปเลือกที่ Temp ครับ Temp ตรงนี้นะครับ สามารถทำการปรับแต่ง background ได้ตามความชอบนะครับ สามารถที่จะทำการเลือกสีสันนะครับ ตามความชอบได้เช่นกัน แต่จุดที่ผมจะเน้นก็คือนี่ครับ Desktop Icon Setting พอเราคลิกปั๊บ ตัวที่เราต้องใช้งานเลยครับ มีคอมพิวเตอร์ Network นะครับ Recycle Control Panel นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เปิดตัวปรับปรุงนะครับ ตัวเข้าใช้งานไฟล์ต่างๆ นี่คือจุดสำคัญ นะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ จากนั้นทำการกดโอเคเพื่อเปิดใช้งานครับ จากนั้นทุกคนจะได้ไอคอนเหมือนกับผมครับ ส่วนโปรแกรมอื่นๆนะครับ บางคนอาจยังไม่มีไม่เป็นไร ขอให้มีเพียงแค่ This PC นะครับ Network Control Panel Recycle Bin นะครับ 4 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการช่วยในการจัดสรรทรัพยากรนะครับ ปรับปรุงตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าในเอกสารที่เป็นตัวสไลด์ PowerPoint ในตัวเอกสารที่เป็น PowerPoint นะครับ ผมได้ทำการแนบไฟล์ไว้ที่ในกลุ่มนะครับ ในเพจนะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศฟรีกับอาจารย์จอร์จหรือเข้าไปในเพจนะครับเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครยังไม่มีหรือกด add ผมเป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมเชิญเข้าเพจได้นะฮะสำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ผมจะทิ้งไฟล์ตัวที่เป็น Presentation นะครับ คือตัว PowerPoint นี้ไว้ให้ เพื่อจะได้เรียนรู้ขั้นตอนในการปรับแต่งเห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะบอกอยู่ว่าให้ทำการเปิด Property Computer นะครับ โดยการสร้าง create icon ขึ้นมา จากนั้นดู Property Computer ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราทำการสร้างไอคอนละ อันดับต่อไปครับ ลองดูซิว่า Property อยู่ตรงไหนครับนะครับ วิธีการเข้า Property นะครับ เพื่อทำการเปิดดูคุณสมบัติของเครื่องหนึ่งเลยครับ คลิกขวาที่ My Com ครับ เปิด Property ในระบบจะทำการแจ้งมาทันทีว่าคุณได้ทำการ install Windows 10 เวอร์ชัน Home นะครับ ของคุณได้ทำการมีโปรเซสเซอร์เป็นรุ่นใดนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ ประมวลผลเท่าไหร่นะครับ ความเร็วของ RAM อยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับเครื่องที่เป็นอุปกรณ์นะฮะ จะสังเกตเลยว่าถ้าคุณติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น RAM หรือ Memory 16 จิกแล้วขึ้นเต็ม 16 แสดงว่าคุณติดตั้งอุปกรณ์สมบูรณ์แบบ บางเครื่องครับผมสังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอย่าเพิ่งซีเรียสนะฮะ แต่ถ้าเป็น PC อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ โดยวิธีการครับ สังเกตดูว่าถ้าคุณติดตั้ง RAM ที่ 16 นะครับ แล้วเต็ม 16 นี้โอเค แต่ถ้าติดตั้ง RAM 16 และปรากฏว่าอยู่ที่ 13 จุดกว่า 14 จุดกว่า แสดงว่ามีการดึง Memory ไปใช้งานในการแสดงผลนะครับ คือหน้าจอที่เราแสดงขึ้นมาเนี่ยมันถูกดึง Memory ไปใช้งานนะครับ ส่วนตัว System Type ครับ ตรงนี้สำคัญอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราทำการปรับแต่งตัว Windows เสร็จแล้ว เราจะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมสำเร็จรูป เยอะแยะมากมายเลยในอนาคตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Office 64 บิต เพราะฉะนั้น System Type ตรงนี้มีความสำคัญครับ ถ้าเครื่องเราเป็น 64 บิต เราก็ต้องติดตั้งให้ตรงกับการประมวลผลของระบบนะครับ ถามว่าลง 32 ได้ไหม ได้เช่นกันนะครับ แต่คุณขี่ Ferrari คุณจะขี่รถ Ferrari ไปซื้อผักตลาดทำไม ในเมื่อคุณสามารถขี่บนสนามแข่งได้ อย่างนี้เป็นต้นนะชื่อเครื่องคอมครับ แล้วก็ Windows Activate สำหรับคนที่มีlicense ก็สามารถทำการเช็ค Product Key เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้ Windows นะครับทำการอัปเดตผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จุดที่สำคัญที่สุดนะครับของตัว Windows ที่เป็นเวอร์ชัน10 ขึ้นไป คุณสมบัติของมันจะไม่เหมือน Windows 8 ซึ่งเป็นลักษณะออฟไลน์นะครับ ลักษณะของ Windows 10 คือมันจะทำงานบน network เป็นหลักเลย มีการตรวจสอบผ่าน Security ต่างๆ มากมาย แทบไม่ต้องลงแอนตี้ไวรัสเพราะจะมีตัว SV Host ของ Microsoft เข้ามาช่วยในการปรับปรุงแก้ไขนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวในการใช้ซอฟต์แวร์ในอนาคตไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ครับคือการตรวจสอบ property นะฮะต่อไปเลยครับ ตรวจสอบ property เสร็จแล้วนะครับ ไล่ต่อไปเลยครับ System Protect ลองดูครับ จุดนี้ครับสำคัญเลยฮะ System Protect ตรงนี้สามารถทำการ Restore ครับคำว่า Restore คืออะไร Restore คือการย้อนเวลากลับไปณวันที่เราทำการ create หรือ configuration เอาไว้นะ configure ก็คือทำการ set up นะครับ setting ตั้งค่าไว้ หมายความว่ายังไง วันนี้วันที่ 1 ผ่านไป 20 วัน Windows ของคุณมีปัญหา เกิดอาการต่างๆ ติดไวรัสโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา Windows มีปัญหาปั๊บ เราย้อนกลับไปวันที่ 1 ได้ครับ โดยที่ข้อมูลไม่สูญหายดีไหมฮะ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับ การที่เราสามารถย้อนเวลากลับไปได้เหมือน Time Machine นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่ทำการ configuration เอาไว้ได้ ว่าเราจะสร้างไว้บนพื้นที่เท่าไหร่ ตรงนี้ควรทำไว้เลยครับ อย่างของผมนี่ผม turn on system protection เอาไว้คือให้ระบบทำการตรวจสอบทุกครั้งที่ผมติดตั้งโปรแกรม Update Windows นะครับ พื้นที่ในการรองรับของผมอยู่ที่ 2.4 จิกเป็นหน่วยความจำครับ เอาไว้สำหรับนะครับdetect ดูว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขอะไรหรือเปล่า โดยประมาณนั้นนะครับ ก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้สำคัญส่วนหนึ่งนะฮะ จากนั้นครับมาดูในส่วนของ Advanced ครับ หน้าที่ของตัว System Property ในเมนู Advanced นะครับ จะทำการปรับ Performance ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Visual Effect นะครับ ตัว Processor นะครับ Memory ที่ใช้ในการจัดการคอมพิวเตอร์ของคุณ นะครับ ตรงจุดนี้ปกติเวลาคนเราใช้งานมักจะไม่ค่อยไปดูเมนูนี้ แต่เมนูนี้สำคัญมาก เพราะอะไรครับ เวลาที่เรา เลือกอุปกรณ์มาใช้งาน เราต้องการที่จะใช้มันเต็ม 100% หรือใช้ให้ดีที่สุดมากที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่เข้าไปปรับแต่งทำให้ศักยภาพที่มันแอบซ่อนอยู่ดีขึ้น นะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ Setting ครับ นะครับ คลิกไปที่ Setting นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ เมนู Advanced ครับ Advanced ตรงนี้ Virtual Memory ครับ กดที่เช็ค ตรง Virtual Memory ตรงนี้ก็คือมันจะทำการ เซตเป็น auto เอาไว้นะครับ เพื่อให้ระบบการจัดการไม่ว่าจะเป็นการโหลดข้อมูลจากไดรฟ์ C ไปสู่ไดรฟ์ D นะครับ หรือทำการ backup กรณีที่นะครับ เราเปิดโปรแกรมใช้งานเยอะๆนะครับ ที่เรียกกันว่า Hyper Threading Technology คือสามารถทำงานประมวลผลพร้อมกันได้หลายอย่าง ตรงจุดนี้ถ้าเราเซตนะครับ หรือทำการเปิด auto ออกนะครับ จะมีในเมนูที่เขียนว่า System Manage เดี๋ยวทำการเซตนะครับ โดยวิธีการนะฮะถ้าตรงนี้นะครับ เราเปิด auto ออกนะครับ ให้ตัวระบบเป็นตัวจัดการไซส์ให้ก็ได้นะฮะนี่ครับ ระบบมันจัดการให้ละ อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่า ระดับต่ำสุดอยู่ 16 เมกนะครับ แล้วก็จัดการโดย balance อยู่ที่ประมาณ 2,937 เมกหรือประมาณ 2 จุดกว่าจิก แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเอา RAM ของเรามาใช้ไดรฟ์ C แค่ 2 จิกเอง มันน้อยเกินไป นะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปตรงนี้เลยครับ เราสามารถใช้ Specify ตรงนี้ได้เยอะเลย นะครับ ผมใส่เข้าไปอยู่ที่ประมาณ 48000 0 นะครับ 40,000 แล้วก็ใส่นี้เข้าไปเลย 70603 นะครับ เซตเลยเห็นไหมครับ พอเราใส่ Memory เข้าไปตรงนี้ คือเราปล่อยให้ไดรฟ์ C ทำงานบน Memory ที่สูงไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยใช้แค่ 2 กว่า 2,000 กว่า ผมจัดให้เลยครับ 40,000 และทีนี้ไดรฟ์อื่นๆ เราก็ไม่ต้องไปใช้งานMemory ที่มันสูงมากนัก เรายัดลงไปไดรฟ์ C อย่างเดียว ก็ทำให้เครื่องเราสามารถที่จะทำให้เร็วขึ้นได้ นะครับ ในรูปแบบของ Virtual Memory นะครับ เราดึงศักยภาพขึ้นมาใช้แล้วจาก RAM 16 จิกคุณไปใช้แค่ 2 ไปใช้แค่2จิกไปใช้แค่4จิก ไม่คุ้มครับ ซื้อมาทำไมตั้ง 16 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ปรับแต่งครับ Apply แล้วก็ตกลงครับ จากนั้น ในส่วนอื่นๆตรงนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับAccount ผมไม่แนะนำแล้วกันครับ ในส่วนของตัว ตรงนี้ครับ Start Up and Recovery เป็นการทำให้ Windows นั้นสามารถบูตได้เร็วขึ้น นะครับ ตรงนี้ตั้งไว้ต่ำต่ำแล้วนะฮะ ก็ถือว่า 3 วิก็โอเคแล้วครับ โอเคนะครับ นี่คือส่วนของ System Pro Property Menu Advanced นี่คือส่วนที่สำคัญนะฮะ แล้วเราก็ Restart เครื่องครับ เดี๋ยวเรา รอดูในการปรับแต่งจุดต่อไป ซึ่งจะมีอีกหลายจุดที่เราต้องติดตั้งตัวอุปกรณ์ให้ครบแล้วถึงจะทำการลงพวกซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะฮะ